เปิดเกมมาก็ลุยแหลกทันทีครับสำหรับห้องเย็นท่าข้ามครับ จังหวะนี้ไปเอาบอลมาได้แล้วได้ยิงข้ามคานครับวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์ครับใส่ลูกนี้ติดไซด์ด้วยครับ ไปตัดบอลมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วอมรินทร์ครับโอ้โหยิงติดเซฟ ครึ่งแรกผู้รักษาประตูราชนาวีเป็นทรงศักดิ์เหล่าเคนนะครับเซฟกระจุยเลยครับโชว์จังหวะนี้แหมพลิ้วมาสวยครับแต่ว่าไปติดผู้รักษาประตู ห้องเย็นนะครับลุยมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไรอันโกเมสกลับตัวยิงโอ้ยบอลชนเสาครับ โอ้ใส่เต็มๆเลยครับไม่ได้ประตู มาอีกครั้งหนึ่ง อมรินทร์โยกโยกแล้วยิงโอ้โหทรงศักดิ์เซฟไปได้ครับ มาต่อครับห้องเย็นท่าข้ามวรศักดิ์พลิกได้แล้วยิงลูกนี้ชนเสาอีกแล้ว พลิกยิงสวยเลยครับแต่ยังไม่ได้ประตู แล้วมาจังหวะนี้โดนเหนี่ยวเอวไว้ผู้ตัดสินบอกมองเห็นครับเป็นจุดโทษ มาทิอุสมูล่ายิงติดเซฟทรงศักดิ์เหล่าเคนครับ โอ้กระเดาทางถูกครับเซฟได้ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับห้องเย็นท่าข้าม แล้วจังหวะนี้ของวรศักดิ์ครับโอ้โหคมจริงๆครับ ยิงมุมแคบเสียบเสาสองเลยครับวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ครับนาที 12 1-0 ของห้องเย็นท่าข้าม ไม่มีชื่อวันนี้ครับเวนเดลเมนเดสตบมือให้กำลังใจอย่างเดียวแล้วอธิพงษ์หมุนลูกนี้แล้วยิงชนเสาอีกแล้วครับ โอ้โหครึ่งแรกนี่หลายเสาเลยครับ จังหวะนี้ไปแย่งบอลมาได้แล้วยิงแล้วซ้ำชนเสายิงเข้าไปครับโอ้โห มาเทอุสมูราครับมาทำลูกที่2ให้กับห้องเย็นท่าข้ามได้ นาที 14 ห้องเย็นท่าข้ามนำห่างเป็น 2-0 ได้ลูก2ก็ดูสบายใจขึ้นเยอะครับกองเชียร์ แล้วจังหวะนี้อมรินทร์เอกาพันธ์โอ้โห ยิงโหดจริงๆครับอมรินทร์ ได้แต่มองครับทรงศักดิ์บอกเซฟไม่ไหวครับลูกนี้มันแรงเหลือเกินครับ 3-0 เข้าไปแล้วครับนาที 17 ราชนาวีไม่ใช่ไม่มีวิบูษณะดึงหลอกแล้วยิงติดเซฟครับ โอ้โหดึงหลอกอย่างสวยครับนี่ครับแล้วว่ายิงมา ไปโดนนพชัยน้อยจันเซฟได้ครับ เลยไม่ได้ประตูตีไข่แตกไปครับ วิบูษณะเสียดายเลยครับ ช่วงท้ายเกม power play นะครับในครึ่งแรก ลูกนี้ได้ยิงก็ติดเซฟครับ จบครึ่งแรก 3-0 ครับครึ่งหลัง ก็ยังเป็นห้องเย็นท่าข้ามครับบุกเข้าใส่ อมรินทร์ดึงหลอกไหลอันโกเมตรกดลูกนี้โหดจริงๆครับโอ้โหไม่มีตัวประกบเลยครับ ไปปล่อยไรอันโกเมสยิงแบบนี้ก็โตตาข่ายแทบขาดเลยครับ 4-0 นาที 24 ก็เท้าหนักอยู่แล้วไรอันโกเมส ราชนาวีครึ่งหลังนี่ power play สู้ตลอดครับแล้ววิภูษณะยิงลูกนี้ยังไม่ได้ครับ โอ้โหวันนี้โกเหนียวเหลือเกินครับนพชัยน้อยจันทร์ของห้องเย็นท่าข้าม ไปเสียหลักลื่นแล้วโดนยิงก็ติดเซฟอีกแล้วครับ วรศักดิ์ไปลื่นนะครับแต่ว่าบารมียิงไม่เข้า แล้วจังหวะนี้ เป็นช็อตที่ราชนาวีแย่งบอลมาได้นะครับ ปิยนัทออกมาวิภูษณะจากแดนตัวเองวิภูษณะลากมาแล้วจิ้มเลยครับวิภูษณะเปี่ยมสวัสดิ์ครับโอ้โหยิงโหดเหลือเกินลูกนี้ จิ้มเสียบมุมครับตีไข่แตกให้ราชนาวีนาที34ไล่มา 1-4 แต่ว่าห้องเย็นท่าข้ามมาขอดู VS จังหวะนี้ครับมองว่าวรการทำฟาวล์ก่อนหรือเปล่าแต่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ฟาวล์ครับเป็นประตูของราชนาวี แต่ว่าท้ายเกมอธิพงษ์มุ่นพรายโอ้โหแก ทำเล่นมากับแรงโกเมสแล้วงัดลูกนี้ข้ามผู้รักษาประตูเข้าไป ครึ่งหลังนี่ราชนาวีเปลี่ยนผู้รักษาประตูเป็นนันทภพวรธรรมนะครับ มีหลายเซฟครับแต่ลูกนี้เซฟไม่ไหว ก็ทำให้จบเกมเป็นห้องเย็นท่าข้ามนะครับ เอาชนะราชนาวีไป 5-1 ครับ นี่ครับหมดเวลาการแข่งขันเป็น3คะแนนของเจ้าบ้านห้องเย็นท่าข้ามครับ